สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่าน ผมลุงเลย์สเตชั่นนะครับ เป็นช่องตกปลาเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนชอบตกปลามานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ เบี่ยงเบนความสนใจจากการตกปลามาเป็นการทำทุ่นตกปลานะครับ ใช้เวลาทำทุ่นมาประมาณหกปีนะฮะประสบการณ์ที่สะสมมาก็ พอมีความรู้มั่งก็เลยมาหัดทำทุ่นนะครับ ทุ่นตัวนี้ที่เห็นกันอยู่ใน คลิปนี้นะครับ นี่คือทุ่นงานบาลานซ์ นะครับ ซึ่งทุ่นตัวนี้เป็นงานบาลานซ์สำหรับบ่อปลานะครับ บ่อปลาที่ ที่เราไปตกกันทั่วๆไปนะครับ ตกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำลึกน้ำตื้นได้หมดเลยนะครับทรงทรงนี้นะ ทำมาเพื่อเป็นงานบาลานซ์โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ตัว body เนี่ยจะอยู่ที่ ตัว body เนี่ยจะมี ขนาด ความใหญ่ของ body อยู่ที่ห้ามิลนะครับ ยาวสิบสองเซนสิบสามเซนสิบสี่เซนนะครับใหญ่เรียงกันขึ้นไปนะครับ ผมทำการผ่า slope นะจากตรงโคน โคนขานี่นะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ย ประมาณสี่เซน นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ความยาวนะอยู่ความยาวของขาที่ผ่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ body ทั้งหมด นะครับ ก็คือเราเอาความยาวสิบสามเซน หารด้วยขามันก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของขาตัวนี้นะครับ ที่ผ่าไปแล้วก็มีขาในส่วนของไหล่ ไหล่นี้ผ่าไปประมาณหนึ่งเซน หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ หนึ่งจุดสาม นะ หรือสิบสามมิลนี่เองนะครับ นะก็เป็นทรง slope นะ slope หัว slope ท้ายเลยก็คือทรงจรวดหรือว่า เอ่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือทรงทรงหนามเรียบนะครับอันนี้ก็ยังไม่ผ่านการ ขัดนะถ้าขัดแล้วจะเห็นชัดกว่านี้เพราะว่าตรงนี้ ผมก็จะมีการพันเมื่อก่อนจะเป็นการพันด้วยสำลีเนาะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นใยสังเคราะห์ ก็คือใยในหมอนนะหมอนที่เราหนุนกันหมอนสังเคราะห์นะครับใยตัวนี้จะมีความเหนียวนะครับเหนียวมาก มันก็จะพันตรงนี้ไว้กันแตกพอพันเสร็จปุ๊บมันก็จะมีความ slope ความ slope ก็ slope สวยเลยคราวนี้เราจะมองเห็นว่าเป็นทรงทรงจรวดทรงหนามเรียบนะครับ ทุ่นตัวนี้เป็นทุ่นสำหรับงานงานตอกโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่างานบาลานซ์คืองานตอกเนาะอันนี้ก็คืองานตอกเลย ขาเนี่ย เป็นคาร์บอนขาว คาร์บอนขาวเนี่ยนะ มันมีความแตกต่างกับคาร์บอนดำนะครับ ก็คือความแตกต่างคือน้ำหนัก เนี่ยคาร์บอนเนี่ยจะมีสองอย่างมีสีขาวกับสีดำ เห็นไหมครับ สีขาวเนี่ย เอ่อสีดำเนี่ยสีดำก่อนสีดำเนี่ยมันมีความเบา และมันมีความกรอบ มันจะหักง่ายสีดำเนี่ยมันจะหักง่าย ส่วนสีขาวเนี่ยนะ มันจะมีน้ำหนัก หนักกว่าไอ้ก้านคาร์บอนสีสีดำ ที่สำคัญคือมันมีความเหนียวมาก เหนียวกว่าคาร์บอนสีดำนะครับ ผมเลือกเอาตัวนี้มาด้วยคุณสมบัติหนึ่งคือความเหนียวมาทำเป็นขาตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ สอง เอ่อจากความเหนียวนะสองก็คือเป็นน้ำหนักมันมีแรงกดมันมีแรงกดเยอะกว่าตัวคาร์บอนสีดำตัวนี้ สีดำเนี่ยมันเบา มันไม่มีแรงกดนะครับ ถ้าเป็นสีขาวคาร์บอนมันมีแรงกดมันหนักกว่ามันก็มีแรงกดฉะนั้นทุ่นตัวนี้มันจะมีแรงกดอยู่ทั้งหมด สามตัวนะครับ ตัวแรกก็คือขานะเป็นแรงกดนะครับตัวที่สองคือหางหางก็เป็นคาร์บอนสีขาวนะครับเป็นแรงกดตัวที่สามก็คือตะกั่วนะครับตัวกั่วที่เรามัดตรงตรงสายหน้านะครับสามอย่างนี้รวมแล้วเป็นแรงกดนะครับซึ่งจะทำให้ทุ่นตัวนี้ มีแรงกดสูงนะครับนะฉะนั้น เวลาเราตั้ง balance เก้าสิบองศาหรือเราเรียกง่ายๆเขาเรียกว่า ตั้ง balance อะไรนะ balance แตะนะ balance แตะคือแตะกับ ขอบบ่อเออแตะกับขอบบ่อแตะในขอบเวลาเราตกใช่ไหมเราแตะกับขอบพื้นบ่ออย่างเงี้ย ตั้งเก้าสิบองศาแบบนี้ เวลาปลากินจะเห็นอาการชัดมากนะมันจะตอกลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ ส่วน balance ของทุ่นตัวนี้นะครับ balance ของทุ่นตัวนี้ ผมทำมาให้อยู่ประมาณแถวๆนี้ แต่ไม่อยู่ตรงกลางนะตรงกลางจะอยู่ตรงนี้อยู่โซนนี้นะเนี่ยตรงนี้ขยับไปเฉียงออกไปอย่างนี้ ถ้าไล่ไปนะ เนี่ย balance มันจะค่อนออกมานิดนึงประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู balance ทุ่นนะครับ ดูนะครับ balance ไม่ไม่อยู่ตรงกลางนี่คือตรงกลางนะเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงกลาง balance มันจะค่อนมาเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะของการค่อนออกมาแบบนี้นะครับมันไม่อยู่ตรงกลางเป๊ะๆแบบนี้ สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือ เราต้องการให้ตัวทุ่นเนี่ย มีแรงกด ตรงปลาย ในส่วนปลายเนี่ย เวลาเราโยนโยนเหยื่อลงไป โบ๊ะนะใช่ไหมครับ ทุ่นเนี่ย ถ้าหากว่าน้ำหนักมันโซดเอ่อมันอยู่ตรง balance พอดีเวลาขึ้นตัวจะขึ้นเร็วมากขึ้นปุ๊บแล้วก็ดิ่งลงเลย แต่ในลักษณะแบบนี้ถ้ามันตั้งตัวขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มันจะค่อยๆตั้งนะมันจะค่อยๆยกยกขึ้นเพราะว่าหางเนี่ยมันหนักกว่า พอมันตั้งเก้าสิบองศาได้ปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆไหลลง มันจะค่อยๆไหลๆลงนี้ ค่อยๆไหลลงไหลลงไปเรื่อยๆแบบนี้ อย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้ทุ่นของเราเนี่ย ตั้งเก้าสิบองศา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราโยนไกลๆไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะเวลาโยนไกลๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะ โยนไม่ตรงที่เดิม อาจจะโยนเกิน อาจจะโยนไม่ถึง อาจจะโยนเบี่ยงไปซ้ายไปขวานะครับ และลักษณะของทุ่นที่มันขึ้นตัวช้าๆแบบนี้ มันจะค่อยๆดึงเหยื่อที่อยู่ที่เราลงไปในน้ำเนี่ย ให้มันกลับมายังจุดเดิมถ้าหากว่าเราเซตที่ไว้ถูกที่ถูกทางนะ มันจะค่อยๆดึงเหยื่อกลับมาให้อยู่ตรงตรงที่เดิมอ่ะเอาให้แม่นที่เดิมแล้วก็มันก็จะตั้งเก้าสิบองศา นะฮะตัวทุ่นตัวนี้นะครับ ทุ่นตัวนี้ข้อสีนะข้อสีจะเป็นข้อห่างแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อห่างพิเศษนะครับ ที่ผมจะให้เทียบธรรมดากับพิเศษเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะก็ทำให้ดูก่อน ข้อสีปกติไม่ถือว่าปกตินะของผมนี่ผมเขียนเองสองตัวเนาะ ผมให้ดูสองตัวนี้ เห็นไหมครับ สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราให้ดูที่ข้อสีดำ ข้อสีดำเนี่ย มันจะยาวเห็นไหมครับ แต่ข้อมันจะสั้นกว่าข้อนี้เห็นไหมครับ ข้อสี ข้อสีตัวเนี้ยชุดนี้จะเป็นงานชุดงานในตัวนี้นะแต่ข้อสีสีดำมันจะกว้างขึ้น เอ่อไม่มีตัวอย่างตรงนี้แต่มันจะหนากว่านี้หน่อยนึงมันจะหนาไปอีกประมาณ เอ่อมันหนาอยู่ที่แปดมิลน่ะแต่ตัวนี้มันห้ามิลเนี่ยนี่ห้ามิลเองนะ ความหนาข้อดำจะหนามากนะครับประมาณแปดมิลแล้วก็ข้อก็จะยาวเห็นไหม ส่วนเนี้ยมันจะเห็นไหมดูดูเทียบสี เทียบข้อ อันนี้ถือว่าสั้นชุดนี้สั้นข้อจะสั้นๆอยู่สำหรับผมนะถือว่ายังสั้นอยู่ อันนี้ข้อห่าง เวลาที่เรามองไกลๆ ตัวข้อสีดำที่มันห่างๆแนะนำเพื่อนๆถ้าจะมองกันไกลๆหางทุ่นไม่ว่าจะสั้นไม่ว่าจะเป็นหางเล็กหางใหญ่ ให้เลือกข้อสีดำที่มัน ยาวหน่อยนะครับให้มันดู เยอะๆมันหนาๆหน่อยนะครับประมาณนิ้วมือผมนี่ก็ได้อะประมาณนิ้วอย่างเงี้ย มันเวลามองไกลๆมันจะชัดนะถ้าข้อดำมันยิ่งสั้นนะ มองไกลๆไม่ชัดนะครับฉะนั้นเลือกให้ถูกนะครับข้อดำสั้นเอาไว้สำหรับตกระยะไม่เกิน สามหก ส่วนข้อดำยาวๆเนี่ยตั้งแต่สี่ห้าไปถึงนู่นเลยแปดแปดหนึ่ง เวลาเลือกเลือกหางทุ่นก็ให้ดูด้วยว่ามัน มันเหมาะกับงานที่จะตกหรือเปล่านะครับเนาะ อันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบคร่าวๆประมาณนี้ตัวนี้นะทุ่นตัวนี้ ทุ่นตัวนี้ส่งไปชัยภูมินะฮะน้องเขาสั่งมาอีกรอบหนึ่ง กับงานเปอร์อีกสองดอกนะครับอันนี้ผมจะแถมเงินงานเปอร์ให้แล้วกันจริงๆน้องเขาสั่งแหละสั่งสองสองดอก ผมแถมให้เลยผมมีเยอะแยะผมทำไปเยอะแยะเลย ผมทำไปแจกทุ่นเปอร์ เผยแพร่วัฒนธรรมเถื่อน โอเค วันนี้มาแนะนำทุ่นเอ่ออะไรนะ บาลานซ์ ที่ผมทำเองนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ถ้าใครชอบก็เข้ามาสั่งได้นะ ใน Facebook ของลุงเลสเตชั่นนะครับ